เดิมทีตรงนี้เป็น ต้นกระดังงานะครับ กระดังงาเลื้อยนะครับ เลื้อยไป นี่นะครับ เลื้อยไปตามคานเหล็กนะครับโครงหลังคาเนี่ยนะ เลื้อยไปเต็มเลยนะครับ แทบจะรอบโครงหลังคาเลยนะ แต่ตอนนี้พอดีมาทำเป็นโชว์รูมรถขาย โชว์รูมขายรถไฟฟ้านะครับ ก็เลยตัดเหลือ ตอแค่นี้ครับตอนก็มีผมปลูก กระดังงากับต้นมะขามไว้ด้วยกันนะครับ ตอนนี้มะขามก็กำลังออก ใบอ่อนๆนี่เหมาะสำหรับต้มหัวปลาเกลือนะครับ ถ้าเป็นชาวบ้านชนบทก็ จะเก็บใบมะขามอ่อนนี้ต้มหัวปลาเกลือนะครับ อร่อยครับนะ เสียดาย ตอนแรกต้นกระดังงาผมเลื้อยไปเต็มหลังคานี่นะยาวไปถึงข้างหลังเลยนะครับ ตอนนี้ ตัดหรือลง ทำโชว์รูมขายรถไฟฟ้าไปแล้วครับ ก็จะมี เนี่ยอันนี้ผักอันนี้ผม มันคล้ายมันไม่รู้ต้นอะไรนะ เนี่ย ใช่ต้นตีนตุ๊กแกหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบขึ้นเต็มหมดเลยครับเนี่ย นะ แต่ว่าอันนี้ก็เยอะครับ นี่ น้ำนมราชสีห์ครับ นี่ มีสรรพคุณ เป็นสมุนไพรอย่างหนึ่งนะครับ ลองเสิร์ชใน Google ดูนะครับน้ำนมราชสีห์นะครับผม มีสรรพคุณอะไรบ้างไม่รู้แต่ผมรู้ว่ามันคือน้ำนมราชสีห์นะครับ ลอง ถาม Google ดูนะครับแล้วถ้า ใครอยากได้ ต้องการเอาไปทำ สมุนไพร ชงดื่ม รักษาโรคประจำตัวที่มีอยู่ก็ มาเก็บได้นะครับที่หน้าบ้านนี้นะครับ ถ้าเจอก็เอิ้นคุยกันได้แต่ถ้าไม่เจอผมก็เก็บไปเลยนะครับไม่ห่วงนะครับ มาถอนมาเก็บ ไปได้ตามสบายเลยนะครับ น้ำนมราชสีห์ หน้าบ้านผมนะครับ หน้าโชว์รูมรถไฟฟ้านะครับ LTEV Bike นะครับ ใครอยากได้น้ำนมราชสีห์ มาถอนมาเก็บไปได้เลยนะครับไม่ห่วงครับ ตามสบายเลยนะครับ